สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้และสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมนาเล็กช่อง EDEN Fishing ผูกเบ็ดตกปลานะครับ จะพาทุกท่านมา ผูก ลูกหมุนติดตาเบ็ดสองตะขอนะครับ ด้วยสาย พี อี นะครับ ไว้สำหรับไปตกทุ่นลอย ไปตกทุ่นชิงหลิว ทุ่นสปิ๋วนะครับสำหรับนานะที่ชอบ ตกปลาแบบสองตะขอนะครับผม วันนี้จะแนะนำสำหรับการผูกสาย พี อี นะครับสำหรับคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ได้แนะนำสำหรับการผูกเป็นสาย เอ็น เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่การผูกสำหรับสาย พี อี นั้นก็จะมีวิธีทำที่แตกต่างกันนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ การผูกสาย พี อี สองตะขอนี้นะครับ ก็จะแตกต่างจากสาย เอ็น นิดนึงนะครับ สาย พี อี นั้นจะต้อง ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือท่อกาด กันสวะ นะครับ กาดกบยางนะครับ ท่อยางนั่นแหละนะครับ ตัดมา สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีลูกหมุนตาเบ็ดสองตา เราก็จะเริ่มจากตัดสาย พี อี ของเรามานะครับ ตัดสาย พี อี ที่เราจะผูกมา ประมาณ หกสิบเซนติเมตรนะครับ ความยาวนะครับ จากนั้นเราก็มาทบครึ่งนะครับ ทบครึ่ง จากนั้นเราก็มาใส่ลูกหมุนของเรานะครับ ใส่ลูกหมุนของเรา ผูกแบบนี้นะครับ เสียบเข้ามา แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ ปลายลูกหมุนเข้าไป จากนั้นเราก็ มานำสายทั้งสองเส้นนี้แยกออกจากกัน แล้วโค้งเข้าหากัน โค้งปลายเข้าหากัน จากนั้นเราก็จับล็อกไว้ตามความถนัดมือของเรา บิดเข้าหากันประมาณ สิบห้ารอบนะครับ ถ้าเป็นสาย เอ็น น่ะ เราจะใช้ ยี่สิบ รอบใช่ไหมครับ สาย พี อี มันจะดึงยากกว่านะครับ เราก็จะใช้ประมาณ สิบห้ารอบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถ้าใครยังไม่ไปดูสายเอ็นก็ไปดูได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะทำเป็นคลิปอ่า แนวนี้อ่าเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ แนวนี้นะครับ ที่เหลือก็อาจจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับ คลิป short นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำคนจะเข้าใจไหมนะครับ คือคลิป short นะเขา YouTube เขาให้ทำแค่หนึ่งนาทีนะครับ ต้องตัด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  สนั่นเลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะนำ ตัวลูกหมุนของเรานะครับ สอดเข้าตรงรูรูนี้นะครับ รูที่เรา พันเมื่อสักครู่นี้นะครับ สอดเข้าไปทั้งลูกเลยนะครับ สอดเข้าไปหมดเลย แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะดึงมาให้ชิดแบบนี้อ่ะ สาย พี อี นี่เราสามารถวางให้เห็นภาพได้นะครับ วางให้เห็นกันไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ เราก็จะลูดออกมาแบบนี้นะครับ ลูดออกมาก่อน คือเรา จับตรงนี้นะครับ ลูดมาก่อน อย่างเงี้ยนะครับ มันจะริมวิ่งเข้าละ จากนั้นนะครับ เราก็จะดึงทั้งสองฝั่งมันแยกออกจากกันแบบนี้นะครับ ดึงค่อยๆดึงไปนะครับ ดึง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 ไป แล้วก็ ระหว่างดึงเราก็ลูดให้มันชิดด้วยนะครับ แล้วก็ดึงดึง อ่าแล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ นี่ครับเราก็จะได้แบบนี้ เป็นสองแฉกออกจากกันแบบนี้นะครับ ถามว่ามัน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 ถ่างไหมเวลาเราตีไปมันก็ถ่างนะครับ มันก็ดีกว่าไม่ทำแบบนี้นะครับ มันก็ยังมีความถ่างออกอยู่แบบนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าปลายสายมันยาวมากนะครับ มันก็ยังมีโอกาสอาจ พันกันแบบนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดปลายสายสั้นๆเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับ เราจึงต้องใช้ไอ้กาด กบยางนี้ช่วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ตัดกาดกบยางของเรามาสิบเซนติเมตรแล้วเราก็หาจุดศูนย์กลางนะครับ โดยการที่เราจะวัดแบบนี้ วัดแบบนี้ แล้วเราก็จะดึง ทำมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรตัดเล็บนะครับ ก็ตัดเหมือนที่เราตัดเล็บเนี่ย ตัดแค่ มันไม่ไม่ถึงคือแค่ให้มันเป็นรูนะครับแบบนี้ นี่ครับ มันก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็สอดเข้าไปนะครับ ถ้ามันสอดยากก็ให้ใช้สายเอ็นช่วยนะครับถ้าใครบางคนทำเส้นเล็กใช่ไหมครับ เนี่ย เนี่ย สอดแบบนี้มันสอดยากนะครับ เราต้องใช้สายเอ็นช่วยนะครับ ผมก็จะใช้สายเอ็น สอดเข้ารูนี้นะครับสอดเข้ารูนี้ เพื่อเราจะร้อยสายของเราเข้าไปได้นะครับสอดเข้าไป เห็นไหมครับโผล่ ปลายโผล่นะครับ และอีกปลายหนึ่งนะครับ ก็สอดเข้าไปเหมือนกันนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับก็คือให้ปลายเขาโผล่แบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็ จะใช้สาย พี ของเรานี้นะครับร้อย ร้อยตัวสาย เอ็น ตรงนี้นะครับ ตรงโค้งของสาย เอ็น เนี้ยนะครับ ร้อยเข้าไป นี่ครับ เราก็จะดึงสาย เอ็น เรา ออกมาเลยนะครับเนี่ย ปุ๊บอีกครั้งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับโดยการที่เรานั้นก็ใช้สายเนี่ย คล้องไว้เหมือนกันนะครับ คล้องแบบนี้ แล้วก็ดึงสาย เอ็น ของเรานี่ครับเพื่อจะให้สายตัวนี้มันออกมา แบบนี้นะครับ นี่ครับรูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะจับ ตัวปมเนี่ยมุดเข้าไปในท่อแล้วปมนี้มุดเข้าไปในท่อนะครับ โดยการที่เราต้องดึงเลยนะครับดึงดึงดึงแบบนี้ ดึงทั้งสองฝั่งแบบนี้ นี่ดึงอย่างนี้แล้วมันก็จะมุดของมันเข้าไปเองอย่างเงี้ย พอเราดึงแยกออกจากกันแล้วนะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับก็คือมันจะมุดเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับนี่ครับ มันก็จะมีความกว้างออกจากกันประมาณเกือบสิบเซนนะครับ เจ็ดแปด เซนนะครับครับเมื่อเราผูกตาเบ็ดของเราใส่เข้าไปเราก็จะได้แบบนี้นะครับ สายมันก็จะไม่มาพันกันส่วนใครที่ถามว่าเอานะถ้าผูกสาย พี อี เนี่ยแบบสามทางสี่ทางเหมือนสาย เอ็น ได้ไหม นะครับก็ผูกได้เหมือนกันนะครับแต่ท่านจะไม่สามารถใส่ท่อได้นะครับ ผมยังไม่มีวิธีการใส่ท่อแบบ สี่แฉกสามแฉกนะครับ ผมก็เลย จะ ทำคลิปไว้สำหรับสาย พี อี นี้ไว้แค่การผูกสองตะขอแบบนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ